อธิบายเกมนะคะเดี๋ยวพี่รักขอฝากแป๊บหนึ่งนะคะ
ครับ
เกมของเราทุกคนค่ะ ทุกคนค่ะ ให้ฟังไปพร้อมๆกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวพี่มิกซ์เนี่ยเขาจะสาธิตให้ดูเหมือนกัน
ครับ
ชื่อเกมค่ะ ชื่อเกมนะคะว่า turn left and turn right
อ่า
นะฮะคือยืนแบบนี้ค่ะยืนมองหน้าหาผู้ชม ฟังสัญญาณจากตุ๊กตูนนะคะ ตุ๊กตูนจะให้สัญญาณ 1 2 3คุณตั้งใจฟังคำว่าซ้ำก่อน ใช่ใช่
ถ้าซ้ำปุ๊บคือเรากระโดดหัน
ใช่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 เดี๋ยวก่อนนะอ่ะอันนี้คือข้าง left เนาะอันนี้คือ right นะคะซึ่งจะคนหนึ่งอ่ะเล่นได้3ครั้ง
อ่า
ใครที่หันตรงกับมิกซ์เนี่ยเยอะสุดคือชนะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำให้ดูนะคะถึงครั้งนะคะ
ครับ
ฟังสัญญาณจากตุ๊กตูนนะคะ แล้วก็กระโดดเบาๆเนาะพร้อมนะคะ1 2 3อย่างนี้ อย่างนี้ถือว่าได้หรือไม่ได้คะ
ถือว่าได้ไหมฮะไม่ได
ไม่ได้ไม่ได้
้
เพราะว่าฉันใจไม่ตรงกับมิกซ์
อ่า
ฉันไม่ได้พกดวงมาฉันก็เลยไม่ได้โอเคไหม
ไม่ได้แล้วถ้าแล้วแบบไหนที่ได้พี่
ไม่ได้ แบบไหนที่ได้ก็คือตรงกันสมมติว่าหันซ้ายเหมือนกันอ่ะลองหันซ้าย
อ่า ครับ
1 2 3อันนี้คือ
อ่า
ได้
แบบนี้คือได้หนึ่งคะแนน
1คะแนนนะคะอ่ะทีนี้ก่อนที่จะเล่นเกมนะคะขอพูดกติกาที่สำคัญมากๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้นะคะในสถานการณ์โควิดเนาะ
ครับ ใช
เราร่บกวนนะคะผู้ที่ได้ขึ้นมาเล่นเกมทุกท่านสิ่งแรกค่ะสวมหน้ากากไม่ถอด ไม่ว่ากรณีใดๆห้ามถอด ข้อที่2ค่ะไม่นำโทรศัพท์มือถือเขาจะถ่าย เราให้เองแบบคมชัดทุกอนูพิกเซลแบบชัดเลย
ชัดเลย
ใช่เพราะฉะนั้นหน้าที่เราก็คือ โพสอย่างเดียวแล้วก็
ครับ
ลงมานะคะ เขียนชื่ออีเมลเรา กล่องมาเลยไม่มีซาวให้ปีเตอร์เหรอคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่มิกซ์นะคะจะจับ 6 รางวัลที่จะขึ้นมาเล่นเกมก่อนขอซาวนิดนึงค่ะขอซาวตื่นเต้นหน่อยค่ะ
ครับ
ให้ไว จับมา6ค่ะ
เอาทีละคนเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ เอาทีละคนเหรอคะจับทีละคนค่ะเฮ้ยจับทีละ6ก็ได้เดี๋ยวอ่านทีละคน
โอเคโอเคจับทีละหก
เดี๋ยวรายชื่อที่ตุ๊กตูนอ่านนะคะให้อยู่ฝั่ง วรักษ์พิมพ์ชัยอยู่ไหมจ๊ะ ถ้าอยู่ยกมือค่ะ โอ้อยู่ตรงนู้นค่ะ หมายเลข 10ค่ะ อยู่ค่ะอยู่ค่ะค่ะค่ะ อ่ะ ต่อค่ะ และหมายเลขต่อไปค่ะ หมายเลขถ้าเกิดกลับมาถ่ายรูปอะถ้าเป็นชื่อซ้ำอะเราขออนุญาตตัดสิทธิ์นะ เพราะว่าขึ้นมาแล้ว โอเคเนาะ โอเคไหมคะ6ท่าน โอเคนะคะ อ่ะ เบอร์101ยังไม่มาค่ะ101คุณเบญจวรรณค่ะ อยู่ไหนคะ ใคร101คะ ไม่งั้นจะตัดใหม่นะคะอ๋ออยู่แล้วค่ะอ๋อที่รักมา ทีนี้เดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมาเล่นเกมทีละคนนะคะคนแรกนะคะคุณเสาวรัตน์จ้ะ อ่ะมาค่ะ
มาเลยครับ
เชิญ
สวัสดีครับผม
โอ้โหทุกคนค่ะเราจะมีเส้นอยู่นะ